ใหม่ ดาวิกาถือฤกษ์ดีทำบุญอาณาจักร 200 ล้าน สวยงามอลังการทุกมุมจริงๆ ถือฤกษ์ดีทำบุญบ้านหรูแล้วสำหรับนางเอกสาวใหม่ ดาวิกา หลังทุ่มเทร่างกายและกำลังทรัพย์เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับตัวเอง และเพื่อให้คุณแม่ได้อยู่อย่างสบาย และมีพื้นที่ในการสร้างความสุขกับการปลูกต้นไม้นานาพันธุ์ ซึ่งราคาโดยรวมของบ้านหลังนี้เบาๆ แค่ 200 ล้านเท่านั้นเองจ้า ต้องบอกว่าที่นี่คืออาณาจักรของใหม่ ดาวิกา ที่เจ้าตัวได้กว้านซื้อที่ดินในซอยเพื่อสร้างคาเฟ่สุดอลังการ ที่ทุกพื้นที่ทุกมุม สามารถถ่ายภาพเช็คอินได้อย่างไลฟ์สไตล์ของสายโซเชียล ล่าสุดใหม่ ดาวิกาถือฤกษ์ดีทำบุญอาณาจักรสุดหรูเพื่อเป็นสิริมงคล และในพิธีดังกล่าว นอกจากจะมีคุณแม่และหวานใจเต๋อ ฉันทวิชช์แล้ว ยังมีเพื่อนพ้องมาร่วมแสดงยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว บอกเลยว่าสวยและเก่งตัวจริงเสียงจริง หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ